มีคุณโยมท่านหนึ่งถามมาว่าในโลกยุคปัจจุบันมีความเจริญก้าวหน้าทางการแพทย์ แต่สิ่งที่นักวิทยาศาสตร์ค้นพบ ปรากฏว่าในพระไตรปิฎกพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงค้นพบก่อนแล้ว อยากทราบว่าทรงค้นพบด้วยวิธีการใด พระองค์ใช้การค้นพบด้วยจิตคือการทำสมาธิแล้วไปรู้ไปเห็นด้วยญาณทัศนะ ไม่ได้ใช้เครื่องไม้เครื่องมือทางวิทยาศาสตร์เหมือนนักวิทยาศาสตร์ทั่วไปแต่พระองค์ทำใจเป็นสมาธิเนี่ยแล้วไปรู้ไปเห็นสิ่งต่างๆตามความเป็นจริงซึ่งละเอียดยิ่งกว่าวิทยาศาสตร์ค้นพบด้วยซ้ำไป พระคุณหนึ่งของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าคือ ทรงมีพระสัพพัญญุตญาณรู้แจ้งโลกรู้แจ้งทั้งอดีตปัจจุบันอนาคตแล้วรู้สรรพสิ่งทั้งหมดเลยนะด้วยญาณทัศนะที่เกิดขึ้นจากการทำสมาธินั่นเองเจริญพร